สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ อันนี้เราอยู่กันในเกม Five Nights at Freddy's Security Breach กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้นะฮะพิเศษนะครับ ได้จัดทำ อี พี พิเศษขึ้นมา พี่จะทำการ challenge นะฮะ ก็คือเราจะจบ Five Nights at Freddy's ให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ไม่รู้ว่าสุดท้ายพี่จะทำได้เร็วที่สุดคือภายในกี่นาทีนะฮะ พอดีพี่ไปเห็นมาว่าทางฝรั่งเนี่ยเขาทำกันเยอะมากๆเลยนะฮะ เรื่อง challenge นี้นะ พี่ก็เลยอยากมาลองทำกันบ้างนะครับแล้วก็มาทำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ อันนี้เดี๋ยวเราไปลองที่ New Game กันเลยนะฮะ ข้ามในส่วนที่เราข้ามได้เลยนะฮะ ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนนะฮะ ในการที่เราจะทำการ speedrun ตัวเกมนี้นะฮะ มันค่อนข้างที่จะแบบ tricky นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเราจะต้องใช้บั๊กของเกมให้เป็นประโยชน์นะฮะ แล้วก็มองว่าหลายๆคนเขาก็ตีความไว้นะว่ามันเหมือนเป็นที่ทางผู้พัฒนาเขาใส่ไว้นะฮะว่าตั้งใจให้จบได้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ มา อันนี้พอเราเริ่มเกมมาปุ๊บ อย่างที่เรารู้กันนะฮะ หลังจากจบ cutscene ตรงนั้นเราก็จะมาที่ตัวของ Freddy กันเลยใช่ไหม อันนี้เรามาดูกันนะฮะ มา เดี๋ยวเราออกจากตัว Freddy กันเลยนะครับ โอเค พอเราออกจาก Freddy ปุ๊บ
There you are.
เราก็จะโดน Freddy เขาสแกนนะฮะ พอเฟรดดี้สแกนเสร็จปุ๊บ
Scanning complete. How odd. Isle is unknown to me.
เราต้อง หลบจากเวเนซ่า
Who are you?
ซึ่งเวเนซ่าเนี่ยจะเดินอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราพยายาม
I... I'm
มองหาเวเนซ่าตอนเวเนซ่า
Gregory.
Gregory.
เขาตามหาเรานะครับ
Till she finds me.
Who?
อ่าเสร็จแล้วตรงนี้เรารอ
Who is looking for you? Your mother?
เวเนซ่าเดินมานะฮะ
I hear footsteps.
กระโดด ดึงปุ๊บเวเน
That is the security guard.
ซ่าโผล่มาทันที เลย
She can help.
No, no, I don't trust her.
Why not?
I don't know who she is, but she's trying to get me.
อยู่ดีๆก็ โผล่ มา ขอกล่องหน่อยครับ
Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
มาจะหยิบกล่องแล้ว เปิดเอากล่องออกมาเดี๋ยวนี้
Ah, take this. It is a novelty Freddy Fazwatch.
มา เอ๊สวย รอเปิดประตูต่อ
What was that?
I am sending you an encoded message.
เปิดประตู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 
Open the door to the back room. I will make it accessible to you now.
อ่ะโอ เค เปิดได้แล้วไป
Well done, Gregory. There is an open-air vent inside the maintenance room.
ไปละ
You will have
Was perfect tonight.
เฮ้ย
Thank you.
ดุจังเลยแต่ละคนแถวนี้ You are the best. You are the best. Thank you. I am the best. ไปเราก็เดินทางไปตามทางนะฮะ สวยงาม อันนี้เราก็ออกมาที่นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเดินตรงไปยังตรงนู้น ที่เป็นเคาน์เตอร์ด้านหน้า เหมือน information ด้านหน้า
A voucher for one free soda refill, and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit.
อ่าประตูนี้นะ ครับ ให้เราเข้า ปุ๊บ เสร็จปุ๊บ ให้เราเดินไป มุมนู้น
Have an awesome night, and we'll see you again soon.
นี่ มุมนี้มุมนี้มุมนี้ นี่ เห็นกำแพงนี้ป่ะครับ เดี๋ยวเราจะกลายเป็นสไปเดอร์แมน ป่ะลุย ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปให้สุด ไปให้สุด ปุ๊บ นี่ มันเป็นการใช้ glitch ของเกม เป็นบั๊กอย่างหนึ่งนะฮะ เราหลุดมาที่ไหนวะเนี่ย เอ้ยโอเค โหลดแล้วนะ เหมือนกับว่าจะต้องเดินไปทางนู้นปะ อ่าอ่าเหมือนจะต้องเดินไปทางนี้นะ ไปตรงๆเลยแล้วกัน ตรงๆนะครับ ตรงๆ ตึ๊บ อ่า ทีนี้เราก็จะหลุดมาที่นี่นะฮะ เฮ้ย โชคดีจังไม่ติดใต้บันได <laughs> อ่า พอเรามาตรงนี้เสร็จปุ๊บให้เราวิ่งมาทางนี้นะฮะ ขึ้นบันไดมา ตรงขึ้นมายังบนนี้ แล้วก็ปีนขึ้นนี่ ปีน อึ๊บ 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 โอ้ยติดติดติด ผมขอขึ้นหน่อย อ่า ขึ้นได้แล้วนะ พอขึ้นมาตรงนี้เสร็จปุ๊บให้เรากระโดดขึ้นตรงนี้นะฮะ นี่ แล้วก็พยายามขึ้นไปบนนู้นเพื่อที่จะไปข้ามไปยัง Fazer Blast ให้ได้นะฮะ มา พร้อมพร้อมพร้อมกะจังหวะดีๆ เอิบ เออ easy easy ปึ๊บ เออ มา ไปต่อ ฮึบ ตื่นเต้นกระโดดล่วง <laughs> เอาใหม่ เออ เย็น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  โอเค ฮึบ เออ เนี่ยแค่นี้ เสร็จแล้วก็กระโดดไปตรงนู้นได้เลยนะฮะ นี่เราสามารถมาที่ Fazer Blast ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ทีนี้จุดต่อไปนะฮะ แน่นอนเราเข้าประตูไม่ได้ใช่ไหม เนื่องจากมันต้องมีบัตรใช่ไหม เห็นไหม มันมีหุ่นเฝ้าอยู่ เรากระโดดขึ้นรั้วนี้นะฮะ ฮึบ นี่เหมือนเกรกอรี่ยืนอยู่บนราวนะ แบบประมาณว่า <laughs> เป็นมนุษย์ลอยได้ แล้วก็ให้เราเดินตรงๆราวนี่นะฮะ มาที่กำแพงนี่ แล้วก็น่าจะประมาณ ซ้ายๆนี่ปะ นี่ไง แล้วไงต่อ เออ โอ้โห เฮ้ย ตายละ เมื่อกี้เราไม่ยอมเดินไง เอาใหม่ มันต้องรีบเดินไปนะ เหมือนแบบต้องเดินไปเป็นเส้นตรงอ่ะ อ่ะ เอาใหม่นะฮะ เอ้า <laughs> ค้างเสร็จปุ๊บ เรากระเด็นเข้ามาใน Fazer Blast นะฮะ พอกระเด็นเข้ามาใน Fazer Blast ปุ๊บ อันนี้เป็นการจบอีกแบบหนึ่งนะ ก็คือเป็นแบบที่เรามาเอาชนะ Fazer Blast ได้เลยนะครับ ก็มาเดี๋ยวอันนี้ทำจบแบบ Fazer Blast ให้เลย
You must be the new Fazer Blast recruits, and from the looks of you, the orange slash blue team hasn't got a chance.
สวยงาม
Soon you will be
Before you can enter the
อ่ะเราก็
fighting for your lives on a
arena, you
มาเอาปืนได้
hot
need to grab
เลยนะฮะ
electrical planet.
the helmet and his
นี่
But
blaster.
I am here to tell you how to play Fazer Blast.
You are on the orange team,
ไป
soldier. Report to the orange hallway.
อ่ะทีนี้เราก็เข้าไปเล่นเกมนี้เลยฮะ แต่ว่าเราไม่ได้เล่นเกมนี้จริงๆนะ เราแค่หาทางกระโดดไปยังจุดที่ vanny เขาอยู่ มาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวดูกันนะครับ
Alert.
ไม่ต้องสนใจตัวพวกนี้แล้ว เราไปเลยนะ อ่าบันไดอยู่ตรงไหน หาบันไดก่อนอ๋ออยู่นู่นแน่บันได แต่ว่าในระหว่างที่เรากระโดดอยู่ตรงนี้เราก็ต้องระวังเจ้า Chica นะ นั่นไง Chica อยู่นู่นเห็นไหม เราต้องระวังเขาให้ดีนะฮะ โอเค ตรงนี้นะ โอเค Chica อยู่ด้านขวาเรา ไม่ต้องไปสนใจเขา โดดแม่นๆ
Resistance is futile.
<laughs> กระโดดไม่ถึง อ่ะ มุมนี้แล้วกัน โอเค ได้แล้วนะ มาตรงนี้ แต่เรากระโดดข้ามมานี่ นี่ไง ได้แล้ว อันนี้จะเป็นการจบ Five Nights at Freddy's ที่เร็วที่สุดนะฮะ ไป เราขึ้นไปเลย วู้อันนี้เปิดได้ เสร็จแล้วเราเนี่ย มันแปลกนะที่พอเรามาถึงตรงนี้ตั้งแต่ตอนต้นน่ะ ประตูเขาเปิดอยู่อ่ะ ประตูเขาไม่ได้ปิดอ่ะ ดูดิ เห็นไหม คือ
Freddy, that rabbit lady's in a secret room above Fazerblast.
เนี่ย ประตูเขาเปิดอยู่ครับ
It looks like a hideout.
เกมนี้เล่นได้ไหม
I
เล่นไม่ได้นะ
think her name is
เหมือนยังไม่ activate ให้เราเล่นเกมนี้ได้นะฮะ
Vanny?
Vanny is very similar to
แต่ว่าดูดิครับคือบทสนทนาก็มาครบแล้วนะ
Vanessa, and also Bunny.
แล้ว ก็
That cannot be a coincidence.
มีเตียงเหมือนเดิมเนี่ย แล้วปุ่มเนี้ยมันกดได้ มันทำให้เราอ่ะสามารถจบเกมนี้ได้อย่างรวดเร็วทันที มางั้นเดี๋ยวเรามากดเลยแล้วกันป้าบเนี่ยครับ เห็นไหม เราก็จบได้เลย <laughs> แล้วเราเราเมื่อกี้เราปลด achievement Hide and Seek Master ด้วยนะ ไม่รู้หมายความว่าอะไร แต่อันนี้เราจบฉากจบแบบ vanny โดนถอดชิ้นส่วนละ อ่า Chica ยังคุยกับเราอยู่เลย <laughs> Who want candy
You are my superstar.
ก็จะเป็นการจบ Five Nights at Freddy's Security Breach ในฉากจบแบบแสนเศร้านะฮะ ระดับสองดาวนะครับ อ่า โอเค เห็นไหม Chica ยังพูดอยู่เลย
We'll see you again soon.
เอาละ ครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลย มีแค่ตอนราวบันไดที่เปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะ สไปเดอร์แมน มาปีนใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โดดได้แล้วนะฮะ มานี่ ไปนี่ เออ เราก็โดดข้ามไปนู้น ปึ๊บ เออ ใจเย็นเย็นเย็น แล้วก็โดดขึ้นราวบันไดนี้ต่อ ปึ๊บ หนึ่ง สอง เมื่อกี้กระตุกพลาดเลย เอาใหม่ ปึ๊บ หนึ่ง สอง โอเค ขึ้นมาได้แล้วนะฮะ เล็งให้ตรงๆ โอเค ตรงนี้มองไม่ออกทุกทีเลย เราต้องวิ่งไปทางไหนเนี่ย อ่ะ เข้ามาได้ละ วิ่งตรง ตรง ตรง ไม่รู้ตรงไปทางไหน ทางนี้หรือเปล่าฮะ เอ้า อิหยังวะ ฮะ อะไรอะ ประตูเปิดอยู่ ออกมาด้านหน้า ประตูเปิดอยู่ ประตูเปิดอยู่ ประตูเปิดอยู่ให้ผมออกไปสิ แล้วทำไมไม่ให้ผมออกไป อันนี้เด้งมาด้านหน้าเฉยเลย แล้วเนี่ยประตูมันเปิดอยู่เราควรจะออกไปได้นะ ตลกว่ะ อ่ะ ก็ประมาณว่ามันดีดเรามาตรงนี้แทนนะครับ เออ แปลกดี อ่ะ โอเค เดี๋ยวต้องไปเริ่มเล่นตั้งแต่ต้นใหม่ โอเค เรากลับมากันอีกครั้งหนึ่ง กระโดดไป เออ อ่ะ ถ้าไม่กระตุกได้ตั้งนานละ ไป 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 เออ ไม่รู้เรื่องเลย เอ้า ล่วง <laughs> โอ้ย ล่วงตายกลับมาสู่จุดเริ่มต้น
Perfect tonight.
คือประมาณว่าถ้าเกิดเราออกไปนอกแมปหรือจุดที่มันแบบไม่มีความเป็นไปได้ มันก็จะให้เรากลับมาที่จุดเซฟอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค กลับมาอีกครั้งนะฮะ อันนี้สัญญาว่าจะเป็นครั้งสุดท้าย พอละ เข้าไป โอเค ได้ละ ไป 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 นิดเดียวเอง ประตูนี้เราออกขวาใช่ไหม อือหือ นิดเดียว ไม่ทันนะ คอมกระตุก <laughs> เออ โอเค ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ รู้สึกว่ามันจะสามารถไปหาฉากจบอีกแบบหนึ่งได้นะ แต่ว่าไปไม่ได้อะ ไปไม่ถึงสักที เพราะว่าคอมมันโหลดช้านะ แล้วพี่แบบกระตุก วิ่งไปไม่ถึงสักทีนะฮะ เอาเป็นว่าก็เล่นให้ดูฉากจบแบบเดียวไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือแบบนั้นนะ แล้วก็แบบที่อยู่ดีๆไปโผล่ที่หน้าประตูตรงทางออกเลยนะฮะ อ่ะ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กับคลิปด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะ และเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ